มีคนอยู่ข้างในด้วย ตายแล้ว เออ ป้ายแดงด้วย โอ้ชนชน ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ตายตายชนเสาไฟฟ้าแน่นอน เฮ้ย น่าสงสารว่ารถป้ายแดงแล้วรถเขารถนี่ด้วยอ่ะ เฮ้ย เป็นไงเมืองพัทยาแม่งแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ โอ้ ดูประชาชนดิ
รู้ได้ไงมีคนอยู่ในรถ
อืม
ฮะ
เขาเหยียบไฟเบรก
ครับ
แตะเบรกฮะเห็นไหมเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยมันจะมีไฟเบรกอยู่
อืม จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดใช่ไหม
คนอยู่ในรถไม่ใช่รถเปล่าลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเนี่ยเดี๋ยวมองตรงนี้นะฮะลอยไปเนี่ยข้ามลอยไปอีกนิดนึงเนี่ยจะชนเสาไฟฟ้าแล้วแต่ปรากฏว่ารถคันนี้เคราะห์ดีอ่ะเคราะห์ดีก่อนนะคือไม่ชนเสาไฟฟ้าด้านหน้าแล้วลอยต่อไปชนเสาอีกเสาหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
เหตุการณ์นี้พัทยาจังหวัดชลบุรีฮะและคนถ่ายคลิปคือพี่กิตติศักดิ์เอามือถือถ่ายไว้และพี่ไม่ลงไปช่วยล่ะช่วยอะไรนี่มันรถนะและบ้านพี่เขาก็น้ำท่วมถึงเอวและประตูบ้านพี่เขาเป็นประตูม้วนอะแบบไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
ไฟช็อตหมดแล้วทั้งหมู่บ้านฮะออกจากบ้านตัวเองยังไม่ได้เลยได้แต่ถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายคลิปอยู่ด้านบนชั้นชั้นอะไรชั้นสองได้ไหมชั้นสองชั้นสามเนี่ยแต่ชั้นสองเป็นอย่างน้อยนะฮะเคราะห์ดีมากกับเหตุการณ์นี้ตามรายงานบอกว่าสุดท้ายแล้วลอยไปต่อนะและเลยมุมขอบจอหลุดออกไปแล้วกับคลิปพี่กิติศักดิ์เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโซนนั้นให้การช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัยนะฮะนี่คือเหตุการณ์หนึ่งอยู่ซอยบงกชพัทยาใต้พี่เขาแถมท้ายด้วยว่าใช้คำว่าอะไรนะแม่งมึงอะไรไม่รู้ละ
อืม น่าจะชั้นสองค่ะ
อา
นี่แก้ปัญหาน้ำท่วมเหรอ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้เหรอตลอดเวลา
อืม
ฝนตกเคยเคยเคยเจอแบบนี้ไหม
เคยเจอเจอกับตัวเลยอ่ะนี่รถของปุ้ยลอยแบบเนี้ยในพัทยา
อ๋อเหรอ คุณอยู่จังหวัดชลบุรีเหรอฮะ
ใช่มิดทั้งคันเลย
โอ้นี่คือคล้ายๆกับน้ำป่า
ใช่
ครับ
ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากประมาณนั้นนะฮะและพัทยาชลบุรีเจอแบบนี้บ่อยเหลือเกินนะฮะเอาละนี่มุมหนึ่งแต่มีบางมุมเนี่ยฝรั่งมังค่านักท่องเที่ยวต่างชาติต่างประเทศเขามาเจอเหตุการณ์นี้เขาก็ชิล
แม่
ก็นั่งเรือเรือยาง
Amazing in Thailand
โอ้ โหบ้านเขาไม่เคยเจอขนาดนี้มาก่อน
แม
ค่ะ
พอมาเจอแบ่ บนี้ก็สบายๆนะฮะหรือบางคนเอาคนไทยคนไทยเนี่ยแหมเล่นใหญ่เหลือเกินพ่อเล่นใหญ่ขนาดไหนเรือแคนู
โอ้โฮ
ผมก็นึกว่าลำน้ำเข็กไม่ใช่นะฮะแล้วพี่เขาไป